สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ติดตามช่องพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม มื้อนี้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิธีการนะครับผม ต่อพ่วงนะครับ พ่วงสาลี่นะครับผม สาลี่แก่มันนะครับ ใส่กับนะครับ ผานไถ ผานขุดมันนะครับผม นะครับ ของพ่อลูกสองนี่เอาใส่กับ L34 นะครับ L3408 ของพ่อลูกสองนะครับผม เพิ่งมาแต่ขุดมันนะครับพี่น้อง ก็เลยสิมาแนะนำนะครับ วิธีการเอาผานนะครับ ไปพร้อมกันกับสาลี่นะครับ ไปแก่นะครับผมพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดบ่ทันได้ฮู้ก็นำไปเป็นแนวทางได้นะครับผม แต่ถ้าพี่น้องท่านใดฮู้แล้วก็เบิ่งไปนำกันนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งไปนำกันนะครับ เพราะว่าก็สะดวกสบายนะครับผม ตอนไปนี่ก็ไปปุ๊บก็ได้ปลดลงนะครับ พี่น้อง ไถเลยนะครับ บ่ได้กลับไปเอานะครับ บ่ได้กลับไปเอาสาลี่ไปใส่อีกนะครับ พี่น้อง ก็คือว่าไปปุ๊บก็เอาขาตั้งตั้งนะครับผม แล้วก็ปลดออกเลยนะครับผม ปลดออกแล้วก็ไถ ไถแล้วก็ปลดออก แล้วก็ค่อยต่อสาลี่นะครับผม แล้วก็ขนมันนะครับ ไปได้เลยนะครับผม บ่ได้กลับไปเอาอีกนะครับ หลายเทื่อนะครับผม นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองพาพี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่นะครับผม ก็เป็นสลักเก่านะครับ พี่น้อง สลักเก่านะครับ กับผานรุ่นนี้นะครับ พ่อลูกสองใส่กับผานรุ่นนี้นะครับผม ผานของพี่น้องเป็นจั่งใดก็ดัดแปลงใส่เอานะครับผม เป็นสลักเก่านะครับ ที่พ่อลูกสองบ่ได้ใช้แล้วนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พ่อลูกสองก็เอามาเชื่อมนะครับ พี่น้อง เชื่อมใส่กับข้างหลังนี่เลยนะครับ นะครับ เป็นข้างหลังของผานนะครับ อันนี้เป็นเหล็กฉากนะครับ พี่น้อง นะครับ นี่เป็นเหล็กฉากนะครับ ที่พ่อลูกสองเอาเฮ็ดเป็นสลักแต่ตอนแรกนะครับ ก็เลยหันเอามาเชื่อมนะครับ เพราะว่าสิบ่ได้กลับคืนไปเอาสาลี่อีกนะครับผม ก็เลยเอาไปพร้อมกันนะครับ บาดกลับก็เอากลับพร้อมกันจั่งซี้นะครับ พี่น้อง ขี่กลับพร้อมกันไปเลยนะครับ ก็เชื่อมให้มั่นจักหน่อยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ก็เชื่อมทั้งนอกทั้งในนะครับ ของเหล็กฉากนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เชื่อมนอกในนะครับ คือกันนะครับ เพราะว่าเพื่อความมั่นคงนะครับ ตัวนี้พ่อลูกสองก็บ่ได้รัดนะครับ ก็คือเอาตั้งนะครับ ตั้งแล้วก็เชื่อมพอกเลยนะครับ พี่น้อง พี่น้องก็ถ้าย้านบ่มั่นคงนะครับ พี่น้องก็เอาเหล็กกอดนี่ก็ได้นะครับ พี่น้อง กอดใส่กับนี่อีกนะครับ กอดโค้งนะครับ กอดโค้งใส่กันอีกได้นะครับ พี่น้อง แต่ว่าอันนี้พ่อลูกสองก็บ่ได้เอาแก่มันนะครับ ผมเอาลาก เป็นสลีเป่านะครับ มาตาไฮนะครับ ผมเพราะว่าสิบ่ได้เที่ยวไปเอาหลายเที่ยนะครับ ผม ส่วนโตล็อกนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ส่วนตัวล็อกก็ใส่เป็น ตัวนี้เลยนะครับล็อกของรถไถนี่นะครับ นี่นะครับล็อกเพื่อบ่ให้ตอนตกหลุมนะครับบ่ให้ คอตัวนี้หลุดนะครับ สูดขึ้นมาก็สิมาตำกันกับอันนี้พอดีนะครับ ผมตัวกับจิ๊บล็อกนะครับ ส่วน ตัวนี้พ่อลูกสองเจาะแล้วนะครับ พี่น้องลองเอาสว่านเจาะแล้วนะครับบ่เข้าพี่น้องนะครับ พ่อลูกสองก็เลยเอาเป็นหัวแหวนนะครับ แหวนตัวเมียนะครับ ผมเป็นน็อตตัวเมียนะครับ เชื่อมเลยนะครับ พี่น้อง เชื่อมใส่ติดไว้เลยนะครับ แล้วก็เอา จิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกเลย นะครับ เพื่อป้องกัน นี่นะครับ เพื่อป้องกันการกระดอนออกนะครับ พี่น้อง หรือพี่น้องสิเฮ็ดสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ จังสิบ่ ให้โตหลายนะครับก็สิบ่ได้กระดอนไกลนะครับ ผมก็เฮ็ด จ่อๆก็ได้นะครับ พี่น้อง นะครับ ส่วน การใส่มันกับพ่อลูกสองก็เคยเอาใส่คือกันนะครับ ผม เป็นรอบกลับบ้านนะครับ รอบกลับบ้านแล้วก็ข้านไปเอาอีกนะครับข้านกลับขึ้นไปเอาแนวไถอีกนะครับ พี่น้อง พ่อลูกสองก็ใส่อยู่ กับพ่วงแบบนี้นะครับ พี่น้อง กับพ่วงแบบนี้ลากเลยนะครับ ก็ลาก ไปขายเลยนะครับ ก็ใส่มัน เคยใส่อยู่ประมาณตัน6นะครับ พี่น้อง หลายก็นั่นก็บ่กล้าใส่นะครับย่าน ขาดนะครับ หรือย่านเสียหายทาง แขนยกแขน อันนี้ของรถไถนะครับหนักหลายก็ บ่ดีนะครับ ผมย่านเสียหายก็จำเป็นจังใส่นะครับคันบ่จำเป็นก็บ่ใส่เลยนะครับ ผม นะครับ พี่น้อง นะครับก็มีล้อหน้าลอยนะครับ ถ้าใส่หนักก็ล้อหน้าลอยนะครับ บังคับเลี้ยวบ่ได้นะครับ ก็ต้องปลด เบรกนะครับ คอยล็อกล้อทีละข้างเลี้ยวเอานะครับ พี่น้อง นะครับ ครับนี่ก็มาแนะนำนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรที่ อยากเอาไปพร้อมกันนะครับ พี่น้องนะครับ คันไกลหลายก็คร้านมาเอานะครับ พี่น้อง ขี้เกียจขี่รถกลับมานะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ผม อันนี้ ถ้ามันบ่เต็มก็สามารถใส่ได้อีกนะครับ ปลดใส่ได้อยู่ไฮ่เลยนะครับ แล้วก็ไถต่อได้นะครับ ผม ก็เป็นความสะดวกสบายนะครับ ครับคลิปนี้ก็ มาบอกนะครับสู่พี่น้องฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางก็ ฝากพี่น้องนะครับ ผมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ผมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกสองบ้านดอนนะครับ เดี๋ยวมีนะครับ มันพันธุ์ใหม่หรือ ไปหากินนะครับ อิหยังกะสิลงสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากกดติดตามไว้เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ